สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลง ข้าวแลง ข้าวแลงพี่น้อง ได้เวลาหิวอีกแล้ว ได้เวลากินอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งเมนูข่อย ให้ทาย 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 ซุปหยังพี่น้อง ให้ทาย ซุปอะไร ซุปอะไร <laughs> นี่พี่น้อง หน่วยมัน นี่หน่วยมันพี่น้อง ซุปหยังพี่น้อง ให้เบิ่งหน่วยก่อน ซุปบักแปบพี่น้อง ซุปบักแปบ แซ่บแซ่บ คือซุปบักเขือเหรอพี่น้อง ซุปแบบเดียวกันแหละ เครื่องปรุงหยังคือกันกับซุปบักเขือนี่แหละพี่น้อง แต่มันเป็นถั่วแปบพี่น้อง ปีหนึ่งเขาได้กินเทื่อหนึ่ง ขี่รถผ่านหน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง บ่กล้าขอจักเทื่อ เขาจะไปขอเพิ่น หาถุงพลาสติกไปเก็บให้เลยพี่น้อง <laughs> หน่วยแก่ หน่วยแก่กับกินเม็ดมันคือไอ้บักถั่วฝักยาวเหรอพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ต้มเปียเปียพี่น้อง ยั่วๆ สองเทื่อแหลกเลย <laughs> ผักขาลวกพี่น้อง มันยอดทอยอย่างนี้ ผัดแล้วก็แล้ว กินน้ำพริกกะปิแล้วก็แล้ว ผัดใส่ไข่แล้วก็แล้ว แกงใส่หน่อไม้แล้วก็แล้วพี่น้อง คาวเดียวขึ้นลาบซาบ คาวเดียวขึ้นลาบซาบ <laughs> ใส่หัวผักบัวพี่น้อง ใส่หัวพริก ใส่หัวผักบัว กินเป็นบ่จ้า กินเป็นบ่ คนรุ่นใหม่กินบ่เป็นดอกพี่น้อง บางคนอาจสิบ่รู้จัก บ่รู้จักบักแปบคือหยัง เป็นรุ่นเก่ารุ่นโบราณคือเฮานี่พี่น้อง <laughs> บักแปบ บักแปบ บ้านเฮาเป็นบักแปบพี่น้อง ถั่วแปบ ถั่วแปบ หน่วยอ่อนอาจสิผัดได้เด้อพี่น้อง หน่วยอ่อนอาจสิผัดได้ หน่วยอ่อนมันเนาะ เนี่ย อาจสิผัดใส่ไอ้น้ำมันหอย ใส่ไอ้หยังเลยพี่น้อง หน่วยอ่อนมันน่ะ อาจสิผัดได้คือกัน หน่วยแก่เต็มเลยพี่น้อง นั่งกินเม็ดแก่มันบัดนี้ ยังแซ่บเลย ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันเนาะ ผักขาเขาเนาะ <laughs> กินผู้เดียวแข็งๆ พี่น้อง กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ ซุปบักแปบ <laughs> เด็กน้อยรุ่นใหม่ วัยรุ่นยุคใหม่เพิ่นบ่อยากเลยพี่น้อง บักแปบ บ่ว่าแต่กินบ่เป็นหรอก บ่รู้จักจ้อย <laughs> ให้เบิ่งใกล้ๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ซูมให้ดูใกล้ๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ